แอปเงินทันใจเจ้าเดิมยอดนิยมเลย เข้าแอปปุ๊บรับเงินได้ทันที กดเงินได้ตลอดเวลาที่ต้องการ ไม่คิดดอกเบี้ย อีกหนึ่งสินเชื่อที่น่าสนใจจากแอป True นะครับ ที่พร้อมช่วยเหลือจะให้เงินฉุกเฉินในยามที่เราต้องการได้เป็นอย่างดีเลย สวัสดีครับ Offline Channel นะครับ ช่องทางการแนะนำในเรื่องราวของการเงิน และก็สินเชื่อที่น่าสนใจต่างๆในปัจจุบันนี้นะครับ จะพูดถึงการกู้เงินณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนั้นเนี่ย การจะกู้เงินทั้งทีเราเองก็จะต้องนึกถึงสินทรัพย์ที่ตัวเองเนี่ยมีใช่ไหมครับอย่างเช่นนึกไม่ออกเรามีรถ เราก็จะนำรถตรงนี้ไปขอสินเชื่อกับแหล่งเงินต่างๆ จะเป็น leasing ที่ใดก็ตามนะครับ เพื่อแลกเป็นเงินกลับมา แต่ตอนนี้นะครับสมัยนี้ต้องบอกเลยว่ามันง่ายดายกว่าเดิมครับ กู้สินเชื่อรถได้เหมือนกัน โดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านเลยก็กู้ได้ แค่เปิดแอปของ True Money Wallet ก็สามารถที่จะเปลี่ยนจากเล่มรถของเรานะครับให้กลายเป็นเงินได้ง่ายดายอย่างนั้นเลย ใช้จ่ายได้เลยในยามฉุกเฉิน ในยามที่ต้องการจำเป็นจริงๆ พร้อมกับบัตรกดเงินสดพิเศษให้ด้วยนะครับ สามารถที่จะกดเงินใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ต้องการ ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้มีคนนิยมมากๆครับ และใช้งานกันอยู่เยอะจริงๆ ส่วนตัวนั้นหนีไม่พ้นครับ ก็ใช้บริการอยู่เช่นกัน อยากรู้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเล่าในเรื่องของรายละเอียดให้ฟังนะครับ ถ้าอยากกู้เงินนะครับ ให้ได้วงเงินที่สูงๆ ได้เป็นเงินก้อน อันนี้ก็ต้องใช้วิธีกู้สินเชื่อรถนี่แหละครับ เพียงแต่ว่าเมื่อก่อนนะครับอาจจะลำบากสักหน่อย ต้องออกเดินทางไกลจากบ้านนะครับ ไปสู่บริษัทโน้น บริษัทนี้เพื่อที่จะนำเล่มทะเบียนรถของเราไปแลกมาเป็นเงินเพื่อใช้จ่ายกันนะครับ แต่ด้วยนะปัจจุบันนี้เองนะครับ ทางบริษัท True นั้นเขาได้มีการจับมือกันแน่นเลย กับบริษัทของเงินติดล้อ หลายคนรู้จักกันดีนะครับ ตรงนี้นั้นจึงมีสินเชื่อทะเบียนรถนะครับ ให้บริการกู้ยืมเงินกันได้ผ่านแอปพลิเคชันของ True Money นะครับ อันนี้ก็สบายและง่ายเพิ่มขึ้นไปอีก การกู้ยืมเงินแบบเดิมที่ยุ่งยากกลายเป็นเรื่องที่ง่ายดายไปเลย เพียงแค่นำเล่มทะเบียนรถมาเป็นหลักประกันนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินไปใช้จ่ายกันได้แล้ว รถเองนะครับก็ยังเป็นของเราอยู่เหมือนเดิม ใช้งานได้ตามปกติครับ ข้อดีก็คือสินเชื่อตัวนี้นะครับจะได้รับเป็นเงินก้อนด้วย เพราะว่าเป็นสินเชื่อที่ใช้ทรัพย์สินเป็นหลักประกัน วงเงินนั้นค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วครับ แล้วก็ได้บัตรติดล้อมาอีกนะครับ เพื่อที่จะกดเงินสดออกมาใช้จ่ายได้ในยามฉุกเฉิน โดยที่ไม่ต้องไปกู้ยืมกับที่ใดให้เสียเวลาอีก เมื่อชำระคืนแล้วนะครับ วงเงินที่ใช้ไปเนี่ย เมื่อเราชำระคืนเรียบร้อยก็จะกลับมาเป็นวงเงินให้เรากดใช้ได้อีกนะครับ แล้วก็กดใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วย สมัครได้ผ่านมือถือนะครับ อัตราดอกเบี้ยนั้นก็ตามจริง กู้เท่าไหร่ก็คิดอัตราดอกเบี้ยตามนั้นครับ หากไม่ใช้ก็ไม่คิดดอกเบี้ย แฟร์ๆไปเลย เอกสารไม่ยุ่งยากเลยครับ ใช้เพียงแค่เล่มรถของเรากับบัตรประชาชน ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ที่สำคัญนะครับรู้ผลเร็วมากๆ ติดบูโรกู้ได้ไหม หลายคนให้ความสนใจนะครับ อยากจะรู้ตรงนี้ บอกเลยว่ากู้ได้ครับ แต่จะต้องเป็นแบ็คลิสต์บูโรของผู้ที่ไม่มียอดค้างชำระอยู่นะครับ หากว่าเราเคลียร์ยอดค้างชำระของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถึงแม้จะมีสถานะติดแบ็คลิสต์บูโรอยู่ก็ตาม ถ้าเราไม่มีหนี้ค้าง เขาสามารถที่จะพิจารณาให้กู้ยืมได้เช่นกัน หรือบางคนนั้นก็ยังมีหนี้ค้างอยู่นะครับ แต่ว่ายื่นเรื่องขอการพิจารณาให้กับบริษัทเขานะครับ ได้รับรู้ตรงนี้ หากว่าเรามียอดที่ยังคงเหลือไม่มากนักนะครับ 80% เนี่ยเขาน่าจะให้การอนุมัติได้เหมือนกันครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ